สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมมีอะไรจะมาฝากเพื่อนๆบ้างครับวันนี้ วันนี้มีตัว เอ ที เอ็กซ์ Power Supply ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ มาให้ซ่อม ตัวนี้อาการมันก็คือว่าไฟ standby ไม่มี แต่ฟิวส์มันดี ฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ ไฟ standby ไม่มี มันก็เลยทำให้ไฟชุดที่สองเนี่ยไม่มีตามไปด้วยนะครับ เพราะว่าไฟเริ่มต้นมันไม่มี ทีนี้ผมจะมาทบทวนหลักการทำงานของเจ้า เอ ที เอ็กซ์ Power Supply ให้เพื่อนๆฟังอีกอีกรอบนะครับ ผมเคยอัดคลิปหลักการทำงานของเจ้า เอ ที เอ็กซ์ Power Supply ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้จะมาดูตัวตัวอุปกรณ์ตัวนี้อีกทีนะครับ เพื่อจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุปกรณ์หลักๆที่เราเห็นนะครับ มันจะมีตัวหม้อแปลง switching นะครับ หม้อแปลง switching ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวเล็กอยู่สองตัว มี capacitor อยู่สองตัว แล้วก็มี ไอ ซี ควบคุมอยู่หนึ่งตัว แล้วก็มีขดลวด อ่า ขดลวดอยู่สอง สองขด หรืออาจจะมีหลายขดก็ได้นะครับ เพราะแล้วก็จะมีตัว capacitor มี capacitor แล้วก็ตัวนี้มีพิเศษมาหน่อยหนึ่งก็คือจะมี ไอ ซี แปด ขามาอีกหนึ่งตัว ไอ ซี แปด ขามาอีกหนึ่งตัว อ่า เดี๋ยวมาอธิบายหลักการทำงานก่อนนะครับ หลักการทำงาน จะมีไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ ไฟ เอ ซี เข้ามา ผ่านฟิวส์ผ่านฟิวส์เพื่อป้องกันกระแส แล้วก็จะมีตัวกรองความถี่สูงนะครับ ตัวกรองความถี่สูง ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ กรองความถี่สูงที่มากับสาย เอ ซี ออกนะครับ แล้วก็จะมาเข้าตัวไดโอด bridge ไดโอด bridge แล้วก็มาที่ capacitor เมื่อผ่านไดโอด bridge เนี่ยจะได้เป็นไฟ สามร้อย โวลต์นะครับ ประมาณ สามร้อย โวลต์ แต่ว่าที่การจัดวงจรของที่จะมี C สองตัว ก็เพราะว่าเป็นการจัดวงจร Half Bridge Converter นะครับ ไม่ใช่ว่าประหยัด C นะครับ เพราะว่าการใช้วงจร Half Bridge Converter เนี่ยมันจะ มันจะลดแรงดันตกคร่อมของตัว Switching Transistor เนี่ยลงครึ่งหนึ่งนะครับ แต่สังเกตเห็นว่าค่าแรงดันตกคร่อมเนี่ยที่ที่ใช้เนี่ยของทรานซิสเตอร์เนี่ยประมาณ สี่ร้อย โวลต์ แต่ถ้าเราไปดูอะแดปเตอร์ตัวอื่นๆเนี่ยค่า สูงสุดที่ทรานซิสเตอร์ทนกับทนแรงดันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบหรือว่า เจ็ดร้อยโวลต์นะครับอันนี้จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเขาเลยใช้ ตัว capacitor เนี่ยสองตัวเพื่อจะลดแรงดันให้เหลือลงครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็เมื่อตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยมีไฟเลี้ยงแล้วก็มีคำสั่ง พี เอส on เข้ามาเนี่ย มันก็จะเริ่มจ่ายพัน จ่ายพัน พันก็จะถูกส่งต่อมายัง วงจรขยาย ผ่านทรานซิสเตอร์ แล้วก็จะ ส่งผ่านสัญญาณผ่านตัวหม้อแปลงนะครับผ่านตัวหม้อแปลงที่เขาเรียกว่า coupling ด้วยด้วยด้วยหม้อแปลง เพราะว่า ตัว ทรานซิสเตอร์เนี่ย มันจะถูกอยู่ใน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 ไฟสูง ไอ้ส่วนนี้จะอยู่ในในไฟต่ำ มันก็เลยส่งผ่านด้วยการส่งผ่านหม้อแปลง ส่งพันเข้ามา ให้ตัว switching เนี่ยทำงาน อ่าก็จะเกิดกระแสเหนี่ยวนำผ่านมายังตัว ตัว output ผ่านไดโอด ผ่านไดโอด แล้วก็จะมากรองความถี่สูง แล้วก็ ผ่านด้วย capacitor ได้ไฟ ดี ซี ออกมานะครับได้ไฟ ดี ซี ออกมา แล้วมันก็จะควบคุมแรงดันให้คงที่ด้วยตัว ไอ ซี ควบคุมตัวนี้ ด้วย ไอ ซี ตัวนี้นะครับแล้วก็ ทำให้การทำงานของเจ้าตัว เอ ที เอ็กซ์ เนี่ย ทำงานได้อย่างปกติ ปกตินะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนการตรวจซ่อมนะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่ม ขั้นตอนให้ดูนะครับว่า มีการตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับ อตอนนี้ผมได้ เสียบ เสียบไฟแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองวัดไฟให้ดูก่อน เริ่มต้นผมวัดไฟ ไฟเข้า ไฟเข้า ไฟเข้ามีนะครับไฟเข้าแล้วก็ผมจะมาวัดต่อที่ไฟ เอ่อ ไฟสามร้อยโวลต์นะครับ ไฟสามร้อยโวลต์มีนะครับไฟสามร้อยโวลต์ จากนั้นผมจะมาวัดที่ output ที่สายสีม่วง สายสีม่วง สายสีม่วงตอนนี้ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ไม่มีไฟ อ่า ในคลิปก่อน ก่อนหน้านี้ผมได้อัด อ่า อัดคลิป อ่า ตัว ตัว power supply ที่ใช้ ไอ ซี ตัวแปดขานะครับ ไอ ซี ตัวแปดขา เอ่อ ตัวนี้ใช้เบอร์ ดี เอ็ม สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ใช้ตัว ดี เอ็ม สามหนึ่งหนึ่ง ผ่านตัวหม้อแปลงตัวล่างตัวนี้นะครับ ผ่านตัวหม้อแปลงตัวล่างตัวนี้ แล้วก็ มาไดโอด มาเข้าไดโอด rectify แล้วก็ ผ่าน capacitor แล้วก็มีตัว ขดลวด ได้ไฟ output มาที่สายสีม่วงนะครับ สายสายสีม่วง สายสีม่วง อ่า เดี๋ยวผมจะลองเช็คตัว output ดูก่อนนะครับ ตัว output ดูก่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการตรวจเช็คตัวไดโอดนะครับว่า ช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ แล้วก็ output ช็อตหรือไม่ช็อต อ่า ผมใช้ตัว เช็ค flyback ตัวนี้นะครับ จับไปที่ ขด primary นะครับ จับไปที่ขด primary ถ้ามันปกติเนี่ย ไฟจะติดประมาณเกือบทุกดวงนะครับ ไฟติดเกือบทุกดวง อ่า ตัวนี้จะเป็นไดโอด ไดโอด ไดโอด ถ้ามันช็อตหรือว่าลัดวงจรเนี่ย เจ้าตัว เจ้าตัวไฟเนี่ยมันจะ มันจะดับ มันจะดับลงนะครับ มันจะดับลง ถ้าตัวนี้ช็อตเนี่ย ไฟมันจะดับ อ่า แต่ถ้าไม่ช็อตเนี่ย ไฟจะขึ้น ขึ้นเต็มนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลองวัดไฟดูนะครับว่า ไฟได้ อ่า ไฟมีแต่ละขาเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ผมเริ่มวัดที่ไฟ สามร้อยก่อนนะครับ ไฟสามร้อย ไฟสามร้อยจะอยู่ที่ขา ขาเดนของเจ้าตัว ไอ ซี แปดขาตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีไฟสามร้อยมารอแล้ว ต่อไปเราก็จะตรวจเช็คที่ไฟขาสตาร์ทของมันนะครับ ไฟขาสตาร์ทของมันอยู่ที่ ตัวนี้อยู่ที่ขาห้า ขาห้า อ่า สังเกตเห็นไหมครับว่าไฟสตาร์ทมันจะสวิง มันจะสวิงนะครับ มันจะสวิง เริ่มแล้วก็กระโดด เริ่มแล้วก็กระโดด ผมจะมาวัดที่ขาสองอีกทีนะครับ ขาสอง ขาสองตอนนี้วัดได้ประมาณเจ็ดโวลต์ เจ็ดโวลต์ เจ็ดโวลต์ แต่ที่ขา ขาสตาร์ทเนี่ยจะสวิง สวิง แสดงว่าไฟเจ็ดโวลต์ยังไม่เพียงพอในการ ในการทำงานนะครับ ไฟเหลือเจ็ดโวลต์ อันนี้ผมคิดว่าเจ้าตัว ไอ ซี แปด ขาตัวนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่าไฟสตาร์ทมันมัน มันยังสูงนะครับ มันยังสูง ปกติมันต้องต่ำลง แล้วก็ไฟตัวขา ไฟเลี้ยงเนี่ยต้องไฟได้ประมาณ ประมาณสิบกว่าโวลต์นะครับ ตัวไฟเลี้ยงตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัว ไอ ซี แปด ขาตัวนี้ดูก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ดูว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตัวอะไหล่พวกนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับ จะมาลองดูนะครับว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเช็คไฟกันดูนะครับ ผมจะวัดไฟเอาต์พุต ว่าออกมาหรือยังนะครับ ตอนนี้ไฟรู้สึกว่ามันจะไม่นิ่งนะครับ ไฟมันจะวิ่งอยู่ เดี๋ยวผมจะวัดด้วย มิเตอร์เข็ม ตอนนี้สังเกตว่าไฟ output มันจะสวิงนะครับ มันจะสวิง แต่ว่ามันจะสวิงในช่วง สี่โวลต์ ห้าโวลต์นะครับ สี่โวลต์ ห้าโวลต์ แสดงว่า อ่า เจ้า ไอ ซี เนี่ยทำงานแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังรักษาแรงดันคงที่ไว้ไว้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องดู อ่า เช็คไฟป้อนกลับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตรวจเช็คไฟป้อนกลับ